นี่ค่ะทุกคน มันเพิ่งจะโผล่ นี่ตัวใหญ่อยู่นะคะ อุ้ยกี่ตัว <laughs> ตัวเดียว ตัวใหญ่สาวปูนึกว่าสองตัว ตัวเดียวนะคะ นี่ตัวนี้ก็เอาได้อยู่ นี่นะคะ นี่จ้าทุกคน มันเพิ่งโผล่ มันยังไม่เดินนะคะ มันเพิ่งโผล่ นี่ นี่ มีตัวเดียว เห็นอีกแล้วจ้า ทรายนูนๆขึ้นมา เหมือนเห็ดจะออกมาเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่มันเป็นหอย อุ้ยสองตัว สองตัวจ้า สองตัวนะคะ นี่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  นี่ มันนูนๆคล้ายเห็ดจะออกมา นี่แหละหอยดาว แมงกะพรุนนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันตายแล้วนะคะทุกคน นอนเกยตื้นอยู่ที่ชายหาด นี่เห็นไหม ดินทรายแตกๆนูนๆอย่างนี้เลยจ้า คือหอยดาว นี่ตัวใหญ่จ้า สองตัว ตัวเล็กไม่เอา อุ้ยตัวใหญ่มาก นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ของลุงบ่าวสาวปูนะคะ ค่ะวันนี้กลับมาพบกับสาวปูกันที่ทะเลป่าคอกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวปูพามาหาเก็บหอยดาวเอาไปลวกทำน้ำจิ้มอีกนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวไปหาหอยดาวกับสาวปูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ไปจ้า ไปหาหอยดาวกันจ้า
นี่นะคะทุกคนหอยดาวจ้า เห็นกันหรือเปล่า เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่ นี่เลยจ้า ได้แล้วนะคะ นี่อีกนะคะ นี่อีกนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย เห็นหรือยัง เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าตัวนี้จะตัวใหญ่มากๆ นี่เห็นหรือยัง กำลังเดินอยู่ อู้ย ใหญ่มากเลยจ้า อู้ย อยากได้แบบนี้สักยี่สิบตัวนะก็พอแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นอีกไหมคะ ตัวนี้ก็น่าจะตัวใหญ่นะคะทุกคน ทางเดินมันใหญ่มาก ลองมาดูกันจ้า มาลุ้นมาลุ้นกัน นี่นี่นี่ ว้าว เท่าตัวเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ นี่เลยจ้า ทุกคนตรงนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ย เจอตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกแล้ว ได้ดังใจ นี่นะคะ นี่เลยจ้าทุกคนตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว เห็นแล้วว่าตัวใหญ่ นี่ นี่นะคะ นี่ก็ด้วยนะคะทุกคน ไม่รู้จะมีสองตัวหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน อันนี้บอกใช่จ้า นี่ ตัวนี้ใช่นะคะ นี่ นี่เลยจ้ะ นี่ได้อยู่จ้า นี่เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ อุ้ยน่าจะตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่จ้าทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่จ้าทุกคน หอยดาวอีกนะคะ ตัวใหญ่ไหมเอ่ย เอาได้อยู่จ้า นี่นะคะ นี่ตรงนี้ตัวใหญ่มากๆเลยจ้า ตัวใหญ่อีกแล้วจ้า มาหาครั้งแรกนึกว่าจะไม่มีนะวันนี้หอยดาว ที่ไหนได้เยอะอยู่นะคะ นี่อีกจ้าทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ค่ะทุกคน มันเพิ่งจะโผล่ นี่ตัวใหญ่อยู่นะคะ อุ้ยกี่ตัว ตัวเดียว ตัวใหญ่สาปูนึกว่าสองตัว ตัวเดียวนะคะ นี่ตัวนี้ก็เอาได้อยู่ นี่นะคะ นี่ นี่ก็เพิ่งโผล่ นี่จ้า นี่จ้าทุกคน มันเพิ่งโผล่ มันยังไม่เดินนะคะ มันเพิ่งโผล่ นี่ นี่ มีตัวเดียว นี่ก็อีกจ้า อุ้ยบนทรายมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ เห็นอีกแล้วจ้า ทรายนูนๆขึ้นมา เหมือนเห็ดจะออกมาเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่มันเป็นหอย อุ้ยสองตัว สองตัวจ้า สองตัวนะคะ นี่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  นี่ มันนูนๆคล้ายเห็ดจะออกมา นี่แหละหอยดาว แมงกะพรุนนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันตายแล้วนะคะทุกคน นอนเกยตื้นอยู่ที่ชายหาด หอยกันต่อจ้า เห็นหรือยังนูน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 ขึ้นมา เหมือนเห็ดจะโผล่ออกจากใต้ดิน แต่มันเป็นหอย <laughs> นี่จ้า หอยดาวจ้า นี่เห็นไหม ดินทรายแตกๆนูนๆอย่างนี้เลยจ้า คือหอยดาว นี่ตัวใหญ่จ้า สองตัว ตัวเล็กไม่เอา อุ้ยตัวใหญ่มาก นี่นะคะ อันนี้ก็นูนๆขึ้นมา นี่ก็นูนๆขึ้นมา ใช่เลยจ้า นี่นะคะ มีอีกจ้า มีอีกจ้า เห็นไหมเอ่ย นูนๆขึ้นมา นี่ นี่นะคะ นี่อีกนะคะทุกคน เห็นไหมดินมันนูนขึ้นมาแบบนี้ ใช่เลย นี่อีกนะคะ ใช่เลยจ้า ลุ้นว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็พอ นี่ตัวใหญ่จ้าทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ก็ใช่นะจ๊ะ โอ้ยหมวกสาวปูมันปลิว อุ้ยสองตัวจ้า เอาได้ทั้งสองตัวนะคะทุกคน นี่นะคะ อีกนะคะ อุ้ยตัวใหญ่จ้า ใหญ่มากเลย นี่เลยจ้ะ นี่ตรงนี้ดินทรายนูนๆขึ้นมาอีกนะคะ นี่คือหอยดาวอีกนะคะ ลุ้นว่าเล็กหรือใหญ่ เอาได้จ้า ตัวใหญ่อยู่จ้า มีอีกจ้า นี่ นี่นะคะ ก็อีกจ้า นี่ นี่นะคะ นี่ก็อีกนะคะ นี่นูนๆขึ้นมา ใช่เลยจ้า นี่ก็อีกจ้า อู้เยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมาก นี่นะคะ นี่อีกนะคะทุกคน เอาได้จ้า นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ กำลังเดินมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่เลยจ้า อีกตัวนะคะ นี่ก็ตัวใหญ่ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ สองตัว ตัวใหญ่ไหมเอ่ย เอาได้อยู่จ้า สองตัว นี่นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน มันกำลังเดินอยู่ เดินหรือคลาน นี่นะคะ อุ้ยตัวใหญ่จ้า นี่เลยจ้ะ นี่อีกนะจ๊ะ นี่อีกนะคะทุกคน สาวปูเขี่ยมันขึ้นมาเมื่อตะกี้นะคะ นี่อีกนะคะทุกคน มันเพิ่งจะโผล่ตอนน้ำใกล้จะขึ้นนะคะ หอยดาว นี่ ถ้ามาหาตอนน้ำลงใหม่ๆจะไม่ค่อยเจอ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย พอน้ำใกล้จะขึ้นมันเริ่มจะโผล่นะคะ นี่เลยจ้าทุกคนกี่ตัวเอ่ย นี่สองตัวนะคะ ว่าแล้วเชียวมันน่าจะมีสองตัว นี่อีกนะคะทุกคน นี่อีกจ้า น่าจะมีสองตัว อุ้ยสองตัวจริงๆด้วย เอาแต่ตัวใหญ่นะคะ นี่อีกนะคะทุกคน นี่ก็ด้วยนะคะ นี่ตัวใหญ่จ้ะ ตรงนี้ก็น่าจะใช่ ตัวใหญ่จ้า นี่เลยจ้า นี่นะคะทุกคน หอยเสียบสาวปูได้ไม่กี่ตัว หอยเสียบทะเลป่าคลอกมันมีไม่เยอะสาวปูเลย ไม่ได้หาให้ดูนะคะ ตอนที่หา นี่ได้ไม่กี่ตัว พอได้ไปดองน้ำปลากินกับข้าวนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็หอยดาวนะคะ หอยดาวได้เยอะเลยจ้า หอยดาวเยอะอยู่นะคะทุกคน เก็บใส่ถังไปล้างก่อน ได้หอยกระปุกมาตัวหนึ่งไม่เอานะคะ เก็บหอยดาวไปล้างก่อนจ้า ไม่เจออีกตัว เจออีกตัวหนึ่งจ้า ตัวเล็กไม่เอานะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ นี่นะคะทุกคนหอยดาวที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปบ้าน ไปทำให้มันคายทรายออกมาแล้วก็จะทำน้ำจิ้มนะคะ ลวกกินกับน้ำจิ้ม นี่เลยจ้า เอาหอย อ่า เสียบใส่เข้าไป เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและทาง YouTube ค่ะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ